โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวสวัสดีครับ
หากล่องไว้ หากล่องไว้แล้ว ไล่ข้าวเนียนไล่
นี่ครับ คือเอาเห็ด <laughs> อากาศดี อันนี้ทำอะไรคุณพ่อ
แนวหอยเสือผ้า
เอาไว้ติดใส่นี่
เอาไปตู้
บ่ติดหมองมันโล่งโจ้ง
มองไหน
หลังคารถแห่
หาเงินซื้อเหล็กก่อน
เอาออกจากบ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่พ่อเที่ยวนี้
18
ฮะ
18นี่
18 มื้อเลยบ่ เอ้าเขาบ่ได้กลับบ้านบ่ เล่นหน้าเชือกแล้ว
ถ้าเจอแล้วกลับอีก
เอ้ยหน้าเชือกแล้วครับ กลับขึ้นเดียว
เอาขึ้นเดียว
ไปต่อ
ไปต่อ ไปต่ออีก ขึ้นเดียว
เดี๋ยวครับ
ไปเลยครับ
แล้วอันนี้8วันที่8ที่เส
วันที่8อยู่เล่น
8อยู่เรื่องไอ้งานแบ็กอัพมา เอาก็ไปเราเนาะ
ไปได้
เมืองบรรยากาศ
ครับทีนี้ภาพบรรยากาศ
บรรยากาศ
ภาพเหตุการณ์ ครับทางหลายครับกูทางหลายครับ
ตอนนี้เขาอยู่ ตู้สร้างหลายครับ
อยู่ช่างหลายฉลาดครับ ต่อรถแห่ครับรับต่อรถแห่นะครับผู้ใดสนใจครับเขามาหาช่างหลายเลยครับ
ครับผม สร้างหลายก็เริ่มอัปเกรดของครับผมเป็นปูต่อรถแห่แหละครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อผ่านรถแห่เจริญศิลป์ได้เลยครับอยากต่อรถแห่ติดต่อ
รับแก่งาน
ได้เลยครับ
ปัญหา อยากแก่งานมาหาช่างหลายครับ
แต่เนี่ย นอกไปตั้งลงหอ
ตู้สร้างหลายนี่ลุงน้องประมาณ
ตอนนี้คนนึงคนครับตอนนี้คนอยู่ อนาคตกับพี่เพิ่มอยู่
เพราะว่าตอนนี้เราต้องซื้อก่อน
ทำงานกันเป็นทีมเล็กๆครับ ไม่ต้องยังมากมายนะ แต่เสียงดังนะครับเสียงดังสักหน่อย บ่จักหน่อยละหลายเติบ เอาภาพเหตุการณ์มาให้เบิ่งครับ
บรรยากาศ
ภาพเหตุการณ์
นะครับน้องนี่คือ การเตรียมตัวก่อนออกงานนะครับ เราก็ เตรียมตัวออกงานอีกหนึ่งวันนะครับอื่นเท่ากับเตรียมระบบ
ที่แรกเพิ่นสิตั้งคณะหมอลำ
ฮะ
ตั้งแต่เพิ่นรถแห่กับเมื่อยเพิ่นแห้งก็เอาแล้ว เปล่าเลยพี่
อ่ะเอาเดี๋ยวไปติดใส่ไปเด็กกันครับพี่น้อง
มันหยังนี่ครับ
อันนี้ เอาไปเป็นหม่องนอนครับ แสนอูแสนอู
หมองนอน
เป็นเวลาตัดข้าวแสนทางมันจะลูก
เอาแสนผ้า
โอเค
เป๊ะนะครับ
โอเค
ได้เรียบร้อย
ที่สุดแล้วก็ดีเลย
ผ่าน
แล้วไม่ระยะห่างนิดนึง
เดี๋ยว ผมจองข้างหลังเขาแล้วพ่อหมองนอน
ติดเกียร์ไม่พร้อม
ไม่จำเป็นระยะนิดนึง
เล่นเกม
บเปลี่ยน
พวกปลั๊กพวกนั้นเสียบไว้ หาคือพ่อแว่งไว้อยู่หรอก
ตรงนี้แต่ว่า ตรงนี้อยู่ที่ไหน สำหรับที่นี่ประมาณนี้ครับสภาพอากาศที่ดี
ฮะ
อย่างนี้ก็ภาพพักเกิดการครับอยู่กับพระเอกฟุกพงศธรครับ ว่าเสือที่ครับเสือ
นี่ ลูกมือช่างหลาย
อยู่ข้างหลายกะละ
ช่างหลายกาหลา
ข้างหลายกะละ ข้างหลายการช่าง
ช่างหลายกาหลา
ใช่
รับต่อรถแห่ครับรถแห่คันนี้ก็ช่างหลายครับเป็นคนต่อ
ทั่วแล้ว
แล้วแต่จะว่าไป
รถแห่คันนี้ช่างหลายครับเป็นคนต่อเองครับต่ออยู่สองคนก็พี่โมงครับ
ก็ดีครับ
ฮะแล้วก็บอกไอ้คนนึง
เพราะว่า
ต่ออยู่สามคนก็บอกไอ้พี่โมง
มันลงมาได้แล้วมันติดเสื้อผ้า
นี่ก็ สบายๆครับผม เวลาตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าๆ พี่น้องจะ ฝากไป
บอกอยู่เลยเนาะ
โอ้ยมือโป้ง เป็นไงเช็ค เรื่องห้อง มาบ้านเหตุการณ์ครับที่ดีครับที่มีการนะครับผมไปอยู่ นะครับสนใจติดต่อรถแห่เริงศิลป์ 0989491169นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเป็นเบอร์
ยังจะร่วง
ติดต่องานของรถแห่เจริญศิลป์ หางานโดยเสียงกมลชัยเจ้าเก่าครับพี่น้องครับผม
บ่
คลิปนี้ขอฝากพี่น้องข้อมูลกันแล้วกันนะครับ
ลองมา
ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
บ่ได้อยู่ได้
นี่ มันเป็นอะไร
บอกเลยอาจารย์จอดเบา
ไม่เคยยึด
นี่เฮ็ดหยังกันอยู่
บ่ผมไลฟ์สด
ไลฟ์สดบ่
<laughs>
YouTube เงียบจากจอด
ดูครับความเตรียมพร้อมของทีมงานครับก่อนออกงาน
ไป
ไอ้เกียงนั่นไม่ไอ้นี่ ยังไม่คู่ขาเด้อ ไม่คู่ขา เดี๋ยว
อยู่กันมาแต่เช้าแล้วครับ
เดี๋ยวว่า เอาไป มันสิบ่ของ เพราะบ่ของขาสิบ่ต้องหลุด
ทีมงานรถแห่เจริญศิลป์
ได้บ่
เดี๋ยวพี่น้องเขา ไอ้รถเกียร์ มันจะเกียร์
ได้บ่
เดี๋ยวขาดด้วยเหรอ
<laughs> พี่มงครับสำรวจความพร้อม ก่อนออกงานครับ ลุยงานยาว
ได้เสียเลย
ตัวนี้ได้ปะ ตัวนี้ก็แค่พูดแบบนี้เลย เอาสีเหลี่ยมเอาสีเหลี่ยม ตัวนี้ปะ เออแก้ได้แล้วมั้งพูดได้ด้วย
แล้วมาเทียง
ฮะ เสียงอะไรบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยว เวลาแล่นน่ะโซ่สิบ่คล่อง
คลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ
เวลามีลูก
ฝากติดตามด้วยครับ ทีมงานรถแห่เจริญศิลป์ เขมกมลชัย การมีงานติดต่อได้ครับ
เดี๋ยว ไอ้บ๊อบบิ้ง